สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ตามกระแสกันหน่อยเนาะก็จะพามาดูควายนะคะ พอดีว่าที่บ้านของเรานะคะ ที่บ้านสวนบุญมานะคะ ที่สวนของเราก็ มีควายที่เลี้ยงไว้อยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เลยพระเอกของเราที่เราจะนำเสนอก็คือน้องกาแฟค่ะ น้องกาแฟเป็นควายเพศผู้นะคะ ก็อา อายุประมาณหนึ่งปีกับสองสามสามเดือนเนาะหนึ่งปีกับสามเดือนค่ะ เป็นควายเพศผู้นะคะ เป็นลูกของก้าวเจริญค่ะนี่ค่ะ ตัวน้องใหญ่มากเลยนะคะ สูงมากเลย แต่ว่าวันนี้น้องอาจจะมอมแมมหน่อยเพราะว่า <laughs> ลงไปเล่นโคลนเนาะ ก็กำลังเล็มหญ้ากำลังเล็มหญ้ากันอยู่นะคะ นี่ค่ะดูใกล้ๆนะ กาแฟ กาแฟหันหน้ามาหน่อย กาแฟ กำลังเล็มหญ้าอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ เป็นลูกของอ่าก้าวเจริญค่ะ ส่วนสูงของน้องตอนนี้น่าจะก็ไม่ได้วัดนะคะ คาดการด้วยสายตาก็น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆน่าจะใกล้ๆจะหนึ่งร้อยสามสิบแล้ว ส่วนนู่นนะคะ แม่ค่ะ แม่กำลังนอนเล่นน้ำนะคะ อันนี้เราผูกไว้ที่สวนนะคะ ไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็น ช่วงฤดูการทำนาเขาก็จะไม่ค่อยมีที่ที่ผูกเนาะ ก็จะปล่อยไว้ที่สวนเขาก็จะนอนน้ำในตอนกลางวัน ช่วงนี้เป็นกลางวันเนาะ ก็จะนอนน้ำเล่นสบายๆนะคะ อ่า กำลังเล่นแม่เขาก็ตัวโตนะคะ แม่ชื่อแม่หลอยค่ะ โตอ่าสูงประมาณร้อยสามสิบแปดนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาดูควาย นี่ ยังไม่ปล่อยนะคะ ยังไม่ขายเนาะ กาแฟมีคนมาติดต่อขอซื้อ ค่อนข้างที่จะหลายคนแล้ว แต่ว่ายังไม่ขายน้องนะคะ เอาน้องไว้อีกตัวอีกสักหน่อยเนาะ แล้วค่อย ค่อยดูกันอีกทีว่าจะยังไง กำลังเล็มหญ้านะคะ เขาเป็น เล็มหญ้าเก่งนะคะ เล็มหญ้าแทะหญ้าเก่ง แล้วก็ ชอบกินฟางด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ